สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training การสร้างเกมแอปพลิเคชันนะครับสำหรับอุปกรณ์ Mobile Device ในขั้นตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเรียนรู้พื้นฐานนะครับของการเขียนโปรแกรมด้วย AGK Game Engine นะครับสำหรับการโหลด Image หรือว่าโหลด รูปภาพกราฟิกต่างๆ เข้ามาสู่ตัวอุปกรณ์ Mobile Device นะครับ โดยประโยชน์นะครับของการโหลดภาพที่เป็น Image เข้ามานะครับ เราสามารถที่จะนำไปประยุกต์ในการโหลดตัวละครของผู้เล่น โหลดตัวละครของศัตรูนะครับ โหลด ส่วนประกอบของฉากต่างๆนะครับ โหลด graphic interface ต่างๆ ปุ่ม Start นะครับ ปุ่ม Replay ปุ่ม Restart ปุ่ม Save เป็นต้นนะครับ นี่คือประโยชน์ของการ โหลด Image นะครับ ซึ่งเราจะเรียนรู้แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ด้วยการใช้งาน AGK Game Engine เราจะทำการสร้างโปรเจกต์นะครับ ต่อเนื่องจากพื้นฐานที่เราได้เรียนรู้ไปในโปรเจกต์ที่ชื่อว่าเกม-03 นะครับ เปิดโปรแกรม AGK Game Engine นะครับ คลิกที่ไฟล์นะครับ เลือก New และทำการสร้างโปรเจกต์ เลือกหัวข้อของโปรเจกต์ เลือกรูปแบบนะครับของเกม interface ที่เราต้องการที่จะสร้างให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ในที่นี้จะเลือกในส่วนของ AGK Portal Project นะครับ ซึ่งเป็นการสร้างเกมในรูปแบบของแนวตั้ง จากนั้นครับคลิกปุ่ม Go นะครับ ก็จะเข้าสู่ในส่วนของหน้าต่างการต้อนรับการสร้างเกมแอปพลิเคชันนะครับของ AGK ทำการคลิก next เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป นะครับทำการคลิก next เราจะ พบกับนะครับในส่วนของการตั้งชื่อของโปรเจกต์ในที่นี้เราจะตั้งชื่อโปรเจกต์ว่าเกม-04 นะครับ โดยที่เราสามารถที่จะกำหนดโฟลเดอร์นะครับหรือว่า โฟลเดอร์ปลายทางนะครับ ที่เราต้องการว่าจะกำหนดให้ไปอยู่ใน directory ไหน เราอาจจะกำหนดไว้ใน Drive C Desktop หรือว่า Drive D เป็นต้นนะครับ เมื่อเรากำหนดโฟลเดอร์แล้วนะครับ ตัว AGK Game Engine ก็จะทำการ generate folder ให้เรา ต่อจากนั้นเราก็จะนำเอา image นะครับ หรือว่ารูปภาพที่เราต้องการที่จะทำเป็นตัวละครของผู้เล่นทำเป็นตัวละครของศัตรูนะครับทำเป็นส่วนประกอบต่างๆ ของฉากภายในเกมเป็นต้นนะครับ ในที่นี้ผมจะนะครับ เก็บไว้ในโฟลเดอร์ในส่วนของ Desktop นะครับ และเสร็จแล้วก็ทำการคลิก Finish นะครับ เราก็จะได้นะครับ ที่บริเวณหน้าต่าง Project Panel ทางด้านซ้ายมือเราก็จะได้โฟลเดอร์ ขึ้นมา1โฟลเดอร์นะครับ ซึ่งชื่อว่า game-04 หรือว่า Project game-04 นั่นเอง คราวนี้ครับเมื่อเราไปดูในส่วนของโฟลเดอร์ปลายทางที่เราได้มีการ generate เรามีการตั้งชื่อของโปรเจกต์นะครับจากหน้าต่างของ Project Panel นะครับ แล้วก็เข้าสู่ในส่วนของการเลือก Directory ที่เราต้องการที่จะให้โฟลเดอร์ไปเก็บอยู่ที่ไหนของคอมพิวเตอร์ของเรา ในที่นี้ผมเก็บไว้ที่ Desktop นะครับ ผมก็จะพบกับโฟลเดอร์ game-04 นะครับเดี๋ยวผมคลิกเข้ามา ตัว AGK ก็ generate ในส่วนของส่วนที่จะเอาไปทำการประมวลผลของตัวเกม ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ .agc นะครับสำหรับการ build แล้วก็ compile เป็น source code นะครับ คราวนี้ครับเราจะทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา1โฟลเดอร์เพื่อเอาไว้เก็บรูปภาพในโปรเจกต์เกมของเรานะครับ ในที่นี้ผมตั้งชื่อว่า media ครับ ตอนนั้นครับเราจะทดลองนะครับโหลดรูปที่ชื่อว่า test นะครับ โดยเราจะทำการนำภาพที่เป็นนามสกุล .jpeg นะครับขนาด100 x 100นะครับมาทดลองในการโหลดภาพสำหรับให้ปรากฏบนยังอุปกรณ์ Mobile Device นะครับ ผมก็จะทำการ Copy ภาพเข้ามา ในการพัฒนาเกมแอปพลิเคชันนะครับ ไม่ว่าเราจะสร้างเกมที่มีลักษณะไหน เราก็จะต้องมีการทำงานกับภาพ เพราะฉะนั้นเราก็จะเตรียมภาพเข้าสู่โฟลเดอร์โปรเจกต์ที่เราได้สร้างขึ้นนะครับ ในที่นี้ขั้นตอนนี้โปรเจกต์ก็คือเกม-04นะครับโฟลเดอร์ที่ผมสร้างไว้สำหรับเก็บรูปภาพก็คือ Media ดับเบิลคลิกเข้าไปใน Media นะครับทำการ place image นะครับ เราจะทำการโหลดภาพเกม-04นะครับ โดยโหลดภาพ test เข้ามาในตัวเกมนะครับ เข้ามาที่โปรแกรม AGK Game Engine อีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าไปทำการเขียน source code เพื่อทำการโหลดภาพเข้าสู่ตัวเกมนะครับ ดับเบิลคลิกที่ไฟล์ main.agc ซึ่งจะเป็น default ที่เราจะใช้รันในการทดสอบนะครับ source code ของเรา ผมจะทำการลบในส่วนของ source code ที่ AGK ได้ generate นะครับ แล้วก็จะทำการเขียนคำสั่งเพื่อที่จะโหลด image เข้าสู่ตัวเกมดังนี้ ครับเมื่อเราทำการเขียน source code เพื่อที่จะทดลองในการโหลด image นะครับ โดยที่ AGK Game Engine ครับได้พัฒนาคำสั่งหรือว่าฟังก์ชันนะครับสำหรับการโหลดภาพเข้ามาให้เราก็คือชื่อว่าคำสั่ง load image โดยที่นะครับเมื่อเราต้องการที่จะโหลดภาพเข้าสู่ตัวเกม เราก็จะใช้คำสั่ง load image นะครับในการโหลดภาพเข้ามาสู่ตัวเกม load image ครับก็จะตามด้วยในส่วนของชื่อของภาพนะครับที่เราได้ทำการเตรียมไว้นั่นเองก็คือภาพ test.jpg ในการทำงานกับ Image ต่างๆนะครับ ในการทำเกมที่เป็นลักษณะ 2D บนอุปกรณ์ Mobile Device เราจะทำการนำภาพ Image เข้ามา และทำการใช้งานภาพได้จากคำสั่ง create sprite นะครับ โดยที่ load image จะใช้คู่กับ create sprite เสมอนะครับ เมื่อเราทำการโหลดภาพที่เป็นตัวละครผู้เล่น เราก็จำเป็นที่ต้องทำการ create sprite ของตัวละครผู้เล่น โหลดภาพที่เป็นตัวละครของศัตรูเราก็จำเป็นที่ต้องทำการ create sprite ให้เป็นตัวละครของศัตรู เพราะฉะนั้นทุกๆภาพที่นำมาใช้งานนะครับ AGK จะเตรียมคำสั่งให้เราใช้งาน 2 คำสั่งก็คือ load image สำหรับการนำเอาภาพ หรือว่าทรัพยากรของรูปภาพเข้ามาสู่ตัว mobile device ต่อจากนั้นเมื่อเราจะนำไปใช้งานนะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง create sprite นะครับ ตามด้วยชื่อของตัวแปรที่เป็นรูปภาพนั่นเองนะครับ ก็คือตัวแปรของ image ครับ load image เข้ามานะครับ ตามด้วยชื่อของไฟล์ภาพ และสร้างตัวแปรรองรับไว้ชื่อว่าตัวแปร image ทำงานร่วมกับคำสั่ง create sprite นะครับ ก็ใช้คำสั่ง create sprite ตามด้วยชื่อของตัวแปรของภาพที่เราต้องการจะทำเป็น sprite นะครับ และเก็บไว้ในตัวแปร sprite เพื่อเรียกใช้งาน โดยที่เราจะควบคุมเจ้าตัวแปร sprite นี้นะครับสำหรับยกตัวอย่างเช่น ควบคุมทิศทาง การกด touch screen นะครับ เจ้าตัวแปร sprite ก็จะทำงานนั่นเองนะครับ ส่วน loop การทำงานนั้นนะครับ เราได้เรียนรู้พื้นฐานมาแล้วนะครับ ว่าจะเป็นการอัปเดตในส่วนของ touch screen คราวนี้เราจะมาทำการ save source file นะครับ และทำการกดปุ่ม build เพื่อทำการ compile source code นะครับ เมื่อเราทำการ compile source code ผ่าน เราก็จะทำการรันเป็นเกมแอปพลิเคชันออกมานะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าภาพ test.jpg ครับ จะปรากฏบนหน้าต่างของเกมแอปพลิเคชันนะครับ นี่ก็คือรูปแบบของการโหลด Image เข้ามา และทำการใช้คำสั่ง sprite นะครับ เพื่อที่จะ create sprite ขั้นตอนของการ create sprite ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ